เราเคยมาหาคุณลุงแล้วนะเมื่อหลายปีที่แล้วประมาณหกปีเลยนะ หกเจ็ด
ใช่ใช่ใช่
ปีแล้ว คุณลุงเนี่ยใช้ต่อเนื่องมาตลอดเลยนะครับใช้ไร่เทพแล้วก็ดินเทพตอนเตรียมดินนะครับที่เห็นข้างหน้านี่ต้นอะไรครับคุณลุง
ผักชีฝรั่งนะเนี่ย
ผักชีฝรั่งนะครับ
เพิ่งหว่านอันนี้เพิ่งหว่าน
เพิ่งหว่าน เดี๋ยวเรานั่งลงดูกันดีกว่าไอ้เขียวๆเล็กๆนี่คือต้นมันเหรอลุง
มันขึ้นแล้วเนี่ย
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
อันนี้คือกี่วันแล้วครับเนี่ยที่เห็นเป็นเขียวๆยังไง
ประมาณสัก สิบวัน
สิบวัน แล้วตั้งแต่เตรียมดินเนี่ยลุงทำอะไรบ้างก่อนที่จะหว่านนะ
ที่ที่เอามาฉีด ปรับสภาพดินน่ะ
ดินเทพ
ใช่
และใช้ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับใช้ตอนเตรียมดิน
เนี่ย ทีแรกใช้ สามร้อยเลยต่อน้ำยี่สิบลิตร
สามร้อยซีซี
อ่า
แล้วก็ฉีด
ฉีด ฉีดไปแล้วก็ตี แล้วเวลานั้นฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งเวลาเราจะตีเสร็จแล้วเราจะหว่านเนี่ย ฉีดอีกเที่ยวหนึ่งแล้วก็คาดคาดแล้วมันจะเป็นระดับอย่างนี้
อ่าก็จะ
เนี่ยมันจะเนียนอย่างนี้ แล้วก็ฉีดฉีดไปแล้ว สักพักหนึ่งเราก็ หว่านผักเลย
หว่านเลย
หว่านเลยเนี่ย
แล้วมีการต้องคาดกบเมล็ดไหม
มันต้องคาดหลังคาดไงที่เราฉีด
อ๋อฉีด
หลังคาด
หว่านเมล็ดคาดแล้วก็ฉีดอีกรอบหนึ่ง
ใช่
และนี่ผ่านมาสิบวัน
ประมาณสักสิบเอ็ดสิบสองวันแล้วเนี่ย
สิบเอ็ดสิบสองวันก็จะเริ่มเห็น
เริ่มเริ่มเห็นแล้วล่ะเนี่ยมันเริ่มแตกแล้ว
เขียวเขียวเขียว นี่บางคนไม่รู้นี่คิดว่ามันเป็นหญ้านะเนี่ย
ไม่ใช่
แต่อันนี้เป็นเมล็ดผักชีฝรั่ง
ใช่
ก็คืออายุสิบสองวันใช้ดินเทพสามร้อยซีซีนะนี่ต่อเนื้อที่ต่อร่องเนี่ย
ใช่ ห้าสิบวาเนี่ย
ห้าสิบวา
ห้าสิบวา
หูยาวอยู่นะเนี่ยแล้วก็พอเราเตรียมมันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วอีกกี่วันเราจะทำอะไรต่อ
ต้องต้องให้เขาขึ้นให้มาก่อนแล้วเราจะมาฉีดไร่เทพ
ฉีดไร่เทพแล้วอีกกี่วันถึงฉีดไร่เทพได้ครับ
ครึ่งครึ่งครึ่งเดือนน่ะ
ครึ่งเดือนก็ประมาณอายุ ก็ประมาณสามสิบวัน
ใช่ใช่
ถึงจะฉีด
ทีนี้ต้องใส่ให้บางแล้ว
ใส่ให้บางแล้วและอัตราส่วนเท่าไหร่
อืม ห้าหกสิบซีซีอ่ะ
ต่อน้ำ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
อ๋อลุงจะทำเป็นหัวเชื้อไว้ก่อน
ใช่
อ่าแล้วก็แบ่งฉีดแล้วฉีดทุกกี่วันครับ
ใช่ เจ็ดวัน
เจ็ดวันครั้งอาทิตย์ละครั้ง
ใช่ เพราะว่า ฉีดเที่ยว เที่ยวต่อไปเนี่ย เราต้องใช้ใช้ไร่เทพด้วย แล้วก็ถ้าบางครั้งอ่ะมันต้องใช้ยาเพี้ย
ครับ อ่า
แต่ยาหนอนไม่เคยใช้
มีเพี้ยบ้าง
ใช่มันต้องต้องต้องเสริมไปด้วย
ที่ใช้เสริม แต่หนอนไม่มี
หนอนไม่มี ใบเบยสภาพดีหมดเลยแข็งแรง
ความ แข็งแรง
แข็งแรง
ก่อนจะกว่าจะได้เก็บในฉีดไปกี่ครั้ง
ผักเนี่ยฝัดเราจะได้ถอนนะต้องสามเดือน
สามเดือนถึงจะถึงจะเริ่มเก็บขาย
อืม ใช่
และ
ฉีดหลายครั้งเลยอ่ะ
ฉีดหลายครั้งเลย
ก็เราคิดไปเหอะอาทิตย์ละครั้งอ่ะ
อ่าอาทิตย์ละครั้งก็ฉีดบำรุงต่อเนื่องได้เลย
ใช่ใช่ ถึงมันจะไม่เป็นไรเราก็ต้องฉีด
บำรุงไว้
เพราะเพราะ บำรุงต้นเขาจะสุกเขาจะดีเนี่ยแบบแบบแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้มีโชว์ด้วย
เนี่ยเนี่ยแบบแบบแบบเนี้ย
มีข้างหลังนะ ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมพามาอยู่แปลงนี้จะเก็บวันไหนนะครับคุณลุง
ก็อีกประมาณแล้วต้องแปลงนู้นหมดอ่ะแปลงนู้นก็อีกประมาณหกวันเจ็ดวันนี่ข้างหลังนู่นน่ะแน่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 ที่นั่นน่ะพอถอนหมดนั่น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 น่ะพอถอนหมดตรงนู้นก็ต้องมาเข้าตรงนี้
อ๋อข้างหลังนู่น อ๋อที่เป็นรอยมีกระสอบอะนะ อ๋อจะวนมานี่ก็คือจะ ทำเป็นวนไปเรื่อยๆ
วนไปเรื่อยๆพอหมดอันนี้แล้วมันยังมีเตี่ยวตรงนู้นอีกอีกตีอีกครึ่งร่องพอจะหมดนะอีกหลายวันครึ่งเดือน
กว่าจะหมด อัน อันนี้อายุกี่วันแล้วครับ
หว่านมาตั้งแต่ต้นปีอ่ะ เนี่ย
ยังเก็บอยู่อีกเหรอเนี่ย
เออเนี่ยยังตั้งแต่ต้นปี
เอ้ายังมันก็ยังออกเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ไหนลุงถอนให้ดูหน่อย
เนี่ย
อ๋อ
เห็นป่ะ เวลานั้นเนี่ยแล้วมันไม่มีที่เสียอะไรเลยเนี่ย ดึงนี่ดึงนี่ดึงนี่สามใบนะเนี่ย
นี่ขายได้แล้วเหรอ
ขายได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวลองล้างดูว่ามันจะออกง่ายไหมถ้ามันออกง่ายแสดงว่าดินมันร่วน อ๋อดินดินลุงเริ่มร่วนแล้วนี่นี่
เนี่ยใช่ใช่
รากขาวโบ๊ะ นี่ นี่รากแข็งแรงนะขาวอวบเลย
ใช่
ชอบไหมขาวขาวอวบอวบ
ก็ดีแต่มันหายาก
<laughs> ใช้ดินเทพกับโล่เขียวก็ได้แล้วไงลุง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ไอไอแบบอวบๆมาชอบ
นี่ไงอวบเลยเลย <laughs> ชอบเก็บไปก่อนเลย
<laughs>
เดี๋ยวล้างให้อีก นี่นะท่านผู้ชมดูระบบรากนะครับใช้ดินเทพแล้วก็ไร่เทพฉีดราก
เนี่ย ง่าย เนี่ยสองอย่างเนี่ย
สองอย่าง รากขาวอวบแล้วก็ยาวนะครับนี่
ไร่เทพกับดินเทพเนี่ย
อันนี้คือโครงสร้างของต้นเห็นไหมครับว่าหนึ่งต้นเนี่ย มีความหนาใหญ่นะ
ใช้ได้เลย
ก็บำรุงดินทำให้ดินเราดีอยู่ทุกรอบเนาะ
แม่ค้ายังบ่นเลยบอกว่าโอ้โห
อ่า
ทำได้ดีจริงๆ